สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องดวงดาวนิดหน่อยก่อนนะนะคะ ในเรื่องดวงดาวเนี่ยใช่ค่ะยังมีสิ่งที่ต้องระวังเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวเจ้าเรือนหุ้นส่วนเนี่ยไปอยู่เป็นมรณะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพคู่ครองหรือว่าในเรื่องของหุ้นส่วน จะทำอะไรเนี่ยต้องดูในเรื่องหุ้นส่วนให้ดีนะคะ ดูให้รอบคอบเนาะ แล้วก็ส่วนในเรื่องที่ดีๆเนี่ยบอกเลยว่าปังมากนะคะ เพราะว่ามีดาวมากระจุกนะคะ อยู่ในเรือนลาภะของคุณเยอะมากๆเลยทีเดียว รวมถึงดาวพุธนะคะ ดาวพุธเนี่ยคือดาวของการสื่อสาร เรียกได้ง่ายๆว่าวาจาพารวยนะคะ ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดี มาอยู่ในเรือนลาภะของคุณ เสน่ห์พารวยอีกนะคะ เสน่ห์เรียกทรัพย์ วางตัววางบุคลิกให้ดีใช้คำพูดที่ดี โอ้โห บอกเลย ดีมากๆ เงินเข้าดีนะคะ ผู้คน support อุปถัมภ์ ในเรื่องของการงาน มีอังคารอยู่ในเรือนการงานเป็นเกษตราธิบดี ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย บอกเลยว่าความพยายามไม่สูญเปล่านะคะ คือต้องบอกว่ามีเรื่องดีเยอะอะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรจะบอกเพิ่ม เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะคะ ใบแรกคือ Page of Cups นะ เด็กถือถ้วย สิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องของการงาน จะมาถึงคุณนะ สิ่งที่คุณรอคอยมานาน คือส้มมองว่าคุณไม่ได้อยู่นิ่ง ในระหว่างที่รอคุณทำไปด้วยนะ ลงมือทำไปด้วย แล้วรอโอกาสที่มันพีคๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของรางวัลการันตีในการทำงานต่างๆ หรือในการเรียนจะได้รับชัยชนะหรือได้รับรางวัล งานที่ทำได้ดีจะเป็นงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะคะ งานที่เกี่ยวกับ การใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ นะคะเกี่ยวกับศิลปะ นะคะหรือการเป็นศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยดีมากความสวยความงามก็ได้ นะคะธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยความงามก็ดี สิ่งที่คุณหวังนะคะมาถึงแล้วนะเพราะว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือใครเปิดร้านขายของนี่จะมีคนเข้า เพราะว่าอะไร เพราะตัวคุณเองนั่นแหละพูดจาดีน่ารัก นะคะพูดได้ง่ายคนอุดหนุนเข้าร้าน รับลูกค้าได้ไม่ทัน รับพลังงานดีๆไปนะ ส้มทำนายล่วงหน้านะ อย่าเพิ่งมาคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยไม่ตรงเลยอะไรอย่างเงี้ย ส้มทำนายล่วงหน้าเด้อ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นรับไปก่อนพลังงานดีๆเนาะเอออะไรดีๆเราต้องรับนะคะ อันนี้บอกเลยว่าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับต่างประเทศหรือรอโอกาสในเรื่องของการเรียนก็ได้นะ นะคะใครทำงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือจะได้รับโอกาสใหญ่ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่อะ ชักชวนนำพาเราไปสู่จุดที่มันเป็นแวดวงสังคมที่มันแบบดีกว่าเดิมมากๆอะเหมือนได้อัปเกรดตัวเองอะ ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคุณ มันดีมากๆส้มบอกเลยมันดีมาก ใครทำธุรกิจค้าขายบอกเลยคนล้นคนเต็ม นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศการเงินการธนาคาร อสังหาริมทรัพย์หรือการเกษตรดีหมด เปิดร้านขายของ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือไม่ออนไลน์แหละคนเข้าเต็ม นะคะ อ่าอันนี้ค่ะเก้าถ้วย เห็นไหมคะเสน่ห์จากคำพูดไพ่ใบนี้ เสน่ห์จากคำพูดเลย นะคะ ทำอาหารคนก็ชอบ ทำงานที่เกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรการพูดต่างๆการสื่อสารต่างๆคนนิยมชมชอบอย่างที่บอกวาจาพารวย วาจามีเสน่ห์ นะคะไพ่ขึ้นดีสามอันเลยนะ ต้องบอกว่าดีมากๆนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณเป็นกังวลมันก็มี นะคะหมายถึงเรื่องที่จะเดินทาง หรือเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องรอนะคะ เอ่อบางคนเนี่ยเป็นทุกข์เพราะความคาดหวังของตัวเอง นะคะห้าถ้วยไม่ได้หมายความว่าโอกาสที่เข้ามามันไม่ดีนะ แต่คุณเนี่ยกลับไปมองอะไรที่เสียไปแล้วแต่ไม่มองโอกาสดีๆที่เข้ามาเนี่ยเห็นไหม อืม เพราะฉะนั้นชาวกรกฎ มองโอกาสดีๆที่เข้ามาดีกว่าอย่าไปเสียเวลา กับอะไรที่มันพลาดไปแล้วมันเสียไปแล้วอย่าอย่าไปสนใจมัน นะคะหรือบางคนกำลังอยู่ในช่วงการรอ ที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องธุรกิจการงาน ช่วงนี้อาจจะเป็นกังวลนิดนึงนะคะ การรอเรื่องการเรียนการศึกษาใดๆต่างๆ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ได้ช้ากว่ากำหนดก็มี นะคะ อันนี้คือสามไม้เท้าหัวกลับนะ กังวลว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆมันจะดีไหม นะคะ The Chariot นะ หัวกลับ บางคนรอเรื่องการเดินทาง เดินทางไกล รอนิดนึงนะ โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางไกลนะ เกี่ยวกับต่างประเทศนะ โอกาสมันเข้ามาแต่เรื่องการเดินทางจริงๆ ในเชิงรูปธรรมอะค่ะ มันอาจจะช้ากว่าที่คิดหน่อย เนาะ อาจจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานใดๆแบบนี้ก็แก้ไปทีละเปราะนะคะ ใจเย็นๆ แล้วก็อันดับแรกก็คือให้ รับฟังคนรอบข้างที่แนะนำเรา ถ้าดื้อนี่ไม่ดีนะ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หัวหน้างานเนี่ยอาจจะไม่ชอบ อาจจะมีอารมณ์ดื้อๆเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะ เพราะฉะนั้นเตือนไว้ก่อน ถ้าไม่ดื้อรับฟังคนที่เขาแนะนำ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแม้กระทั่งการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นกับหัวหน้างานหรือบริวาร หรือคนที่ดีลธุรกิจด้วยกันก็จะราบรื่นค่ะ นะคะ ในเรื่องเงิน เห็นสิบเหรียญแล้วใช่ไหมคะ นะโดดเด่นมากบอกเลย นะคะ เงินที่คุณรออ่ะ เงินที่แบบรอมานานเนี่ย คือทำงานแล้วรอช่วงพีคๆอ่ะ รอช่วงที่มันแบบว่า เมื่อไหร่จะมีเงินที่มากกว่าเดิม สักสองสามเท่าเข้ามานะ แบบที่มันเคยมีเนี่ย นะคะ มาแล้วนะ พื้นดวงดีๆมีเป็นแสนเป็นล้าน พื้นดวงปานกลางมีเป็นพันเป็นหมื่นอะ รับพลังงานดีๆไป ถ้าจะเข้ามาเนี่ยในเรื่องเงินก้อนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะเข้ามาในช่วงประมาณวันที่เอ่อ ประมาณวันที่สาม สี่ ห้าเนี่ยประมาณเนี่ย ได้เลยนะ สามถึงเจ็ดก็ได้ประมาณเนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ คุณชอบเสียเงินโดยใช้เหตุเหมือนกัน <laughs> บางคนอาจจะได้เป็นบ้านก็ได้ เออ บางคนนะอาจจะได้เป็นมรดกหรืออสังหา ได้นะ สิบเหรียญเนี่ยนะคะ ได้เป็นเงินก้อน มรดกอสังหาแบบนี้ค่ะ นะคะ หรือได้จากการทำงานนี่แหละ แต่สำคัญคือเวลาชาวกรกฎมีอ่ะ เวลาคุณมีเงินน่ะ โอ้บางทีใจกว้างใช้เงินไม่คิดเหมือนกันนะ เนี่ย ไพ่เก้าถ้วยนี่แหละเป็นตัวบอกว่าคุณเนี่ย บางทีหน้าใหญ่ใจกว้างเด้อ ไม่ใช่บางทีอาจจะทุกทีเวลาที่มีตังค์ เพราะฉะนั้นน่ะ มันมีไพ่บอกนะว่าเงินเก็บมันอาจจะไม่เท่าที่คุณคิด เพราะเอาไปใช้กับอาหารการกิน เอาไปใช้กับการเปย์หรือช่วยเหลือคน หรือหน้าใหญ่กับคนหมดอะ เพราะฉะนั้นเซฟไว้นะเตือนแล้วนะ มันไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้มกับการซื้อใจคนเลย เนาะ ใครที่เขาไม่ชอบเราเขาก็ไม่ชอบเราเหมือนเดิม อย่าไปเสียตังค์ให้เขา ส้มบอกสั้นๆง่าย <laughs> ไม่งั้นคุณจะเป็นกังวล แล้วมันทำให้การใช้เงินกับการเดินทางอะไรต่างๆ หรือเกณฑ์การใช้เงินกับตัวเอง บางทีเราอยากได้ของใหญ่ บางทีเราอยากได้อีกอ่ะ คือเราก็ได้ของมาแล้วในช่วงต้นเดือน แต่กลางเดือนเราอยากจะได้ของที่เป็น accessory หรืออะไรที่เป็นของที่มีมูลค่าแล้วแบบ ซื้อไม่ได้แหละ ต้องรอแหละ เพราะเอาเงินไปเปย์ เอาเงินไปใช้ เอาเงินไปกินอะไรที่มันแบบมัน มันอาจจะเยอะเกินไป เนอะ เพราะฉะนั้นวางแผนในเรื่องเงินนะคะ ได้เงินมาเยอะแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะนะคะ ระมัดระวังชาวกรกฎด้วยกัน <laughs> นะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์มาแบบเอาเปรียบในเรื่องเงินได้นะ อันนี้ให้ระวังไว้ก่อน ในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะ ระวังพวกเอ่อริดสีดวงหรือว่าอักเสบกล้ามเนื้อเป็นจุดๆนะคะนะ แล้วก็เข่าขาเนาะ ยกของหนักนะคะ ออฟฟิศซินโดรม ทำงานหนักนะคะ เกี่ยวกับหลังคอบ่าไหล่ แล้วก็สายตานะ ถ้าใครจะไปทำอะไรใหญ่ๆเกี่ยวกับตาเนี่ย อาจจะเลี่ยงไปก่อนหรือดูข้อมูลให้ดีนะคะ ประมาณนี้เลยนะ โชคลาภนะคะ มีพอประมาณนะคะ ส่วนใหญ่เงินจะมาจากเรื่องงานนะ นะคะ โชคลาภมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือว่าผู้หญิงที่ร่ำรวยหรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือว่าเลขที่บ้าน หรือมาจากคนที่ชอบส่องชีวิตเราอ่ะแบบคนในบ้านในบ้านเดียวกัน เป็นใครพี่น้องคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แฟนอะไรอย่างงี้นะคะ เลขนำโชคนะได้ หนึ่งแปดศูนย์นะคะ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งแปด แบบนี้นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้านะ เห็นอะไรเพิ่มเติม แนะนำอะไรที่เป็นพลังงานดี อ่า นะคะ เป็นพลังงานในเชิงบวกเป็นพลังงานดีนะคะ แนวทางที่ดีนะให้กับชาวกรกฎ Miracle Sound of Mistakes ในเรื่องของความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว อย่าเอาความคิดไปจม หลังจากนี้จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในชีวิตคุณหลังจากที่คุณเข้มแข็ง คุณไม่กลับไปทำตัวแบบเดิม คุณไม่ใจอ่อนแบบเดิม คุณกลับมารักตัวเองได้ ปรับปรุงตัวเองได้ บอกเลยว่ามันจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ ชีวิตคนเราต้องมีบทเรียนไม่ไม่ไม่มีใครหรอก เกิดมาแล้วแบบเก่งเลยอะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีบทเรียนแล้วก็เรียนรู้กันไปเนาะ Faith in Values นะคะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าให้คุณน่ะเลือก นะคะเลือกทางเดินชีวิตของคุณน่ะ ด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองเราไม่ได้ทำอะไรที่ไม่สุจริต ในเมื่อเราทำอะไรที่ดีขอให้มั่นใจในคุณค่าเหมือนกับว่าคุณต้องสร้างค่านิยม นะคะค่านิยมในสัง โดยอิงจากสังคมที่คุณอยู่ สร้างค่านิยมแบบฉบับในตัวคุณเองคุณชอบอะไร สังคมที่คุณอยู่มันถูกหล่อหลอมด้วยอะไรมันเป็นยังไง นะคะคุณชอบอะไรสำคัญเลยนะค่านิยมมันคือแบบเป้าหมายในชีวิตคุณสิ่งที่คุณอยากเป็นก็ได้ นะคะสิ่งที่คุณอยากได้ก็ได้ สิ่งที่คุณชอบก็ได้ นะคะแล้วขอให้คุณเหมือนเหมือนมั่นใจแล้ว ปฏิบัติตามค่านิยมนั้นนะ ไม่ดูถูกตัวเองมีความมั่นใจถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ขอให้ทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆแล้วคุณจะได้ตามความฝันนะคะ Your calling ไพ่พูดถึงในเรื่องสิ่งที่รัก การทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆ ค้นหามันให้เจอ บางทีการมองไปข้างหน้าอาจจะทำให้เราหลงลืมไปว่าเราเคยชอบอะไร การมองกลับหลังก็มีประโยชน์นะ ว่าเราเคยทำอะไรได้ดีเคยชอบอะไรอะไรที่มันเป็นความสามารถพิเศษหรือทาเลนต์ของเรา ลองเอามันกลับมาทำนะคะเอามันกลับมาทำนะมันอาจจะกลายเป็นงานอดิเรกของเรานะคะหรืออาจจะกลายเป็นอาชีพเสริม ของเราในอนาคตเลยก็ได้ นะแต่ส่วนใหญ่มันให้ความผ่อนคลายอะนะมันก็ช่วยทำให้เหมือนสมองเราได้ผ่อนคลายแล้วก็คิดอะไรได้ดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ หาโอกาสให้ไปทำอะไรที่มันรัก ที่ใจเรารักเราชอบบ้าง เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดพลังงานดีๆพลังงานดีๆมันก็จะช่วยต่อยอดทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาล่ะค่ะ ขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ